สาวเตือนซื้อหม้อออนไลน์ 1 บาท ค่าส่ง 5,000 ผ่านไปแล้วสำหรับวันสำคัญของบรรดานักช็อปช่วง 12 12 ซึ่งหลายคนก็พากันกดซื้อสินค้าออนไลน์กันแบบกระหน่ำเลย เมื่อไปเจอโปรแรงในวันดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้ก็มีเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโลกออนไลน์ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook ทานิกาไนส์แชร์โพสต์จากวันนี้เมื่อปีที่แล้ว เป็นภาพที่แคปมาจากแอปช้อปปิ้งออนไลน์ เมื่อสั่งซื้อหม้อต้มไฟฟ้าราคาพิเศษแค่ 1 บาท แต่พอจะจ่ายเงินเห็นค่าส่งแพงถึง 5,000 บาท พร้อมเขียนข้อความระบุว่าแจ้งเตือนเมื่อปีก่อนสะดุ้งค่าส่งเลยค่ะ ค่าหม้อ 1 บาทค่าส่ง 5,000 เมื่อเธอได้โพสต์แชร์ประสบการณ์ดังกล่าว ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์สอบถามกันมากมาย ว่าซื้อค่าส่งแถมหม้อค่ะ ส่งด่วนทางจรวดเหรอคะ ของถูกค่าส่งแพง หรือว่าเขาหมายถึงค่าหม้อ 5,000 ค่าส่ง 1,000 คะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีคนเข้ามาถามคอมเมนต์ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้โพสต์กดซื้อหม้อหรือไม่ ก่อนเจ้าตัวจะเข้ามาตอบว่าไม่กล้ากดซื้อเลย ค่าขนส่งแพงโหดมาก น่าจะนานมาจากดาวอังคารแน่ๆค่ะ